โอ้ กำลังขึ้นรถ มาแต่ไปแต่บ้านเลยนี่ บ้านโคกนี่บ่ ยมราช บ้านไห้ ได้อยู่บ่ ใครแน่ซะ เอานั่งจบเจือแล้ว นั่งจบเจือเลย ทางเนี้ย คัก คัก คัก
รอบใหม่นะ จะพาไปนะ ฟังเอื้อยเสนอเด้อ รอบใหม่นะ
โอ้ย เดี๋ยวนั้นยังสิมาพาไปเลาะแคมหนองไปทางนั้นก่อน จังมา
มาลิ้นหาดเอื้อยเด้อ
โอเค โอเค
เดี๋ยวรอบใหม่นะ จะพาไป
โอเค โอเค โอเค
อ้าว
โอ้ แฮงคัก
โตไว้มันจะได้เห็นอันนี้แล้ว
แฮงคัก เสียงตู้แฮงคัก ม่วนขนาดเลย แม่ค้าก็เมาแล้วตอนนี้ บรรยากาศแคมหนองป่า เจอแล้วเอก ขายตอกขายตำนี่ไปถ่ายคลิปผู้สาวขายตำ เอาถ่ายไปนี่ เอาลงบ่เป็นหยัง เสียงเพลงเนาะ เป็นหยัง ขอบใจเด้อ
บ่ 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 จะพาไป
อ้าว บัดนี้เบิ่งคักแล้ว โอ้ย บุญพี่เอ้ย เอามา โชคมานปีใหม่ให้ได้
โดย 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 โดย
คนดีๆ เข้ามาเด้อบัดนี้เด้อ
โดย แม่น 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 ขอบใจ แม่น ขอบใจ คนที่เขาบ่ดูแลเฮาให้ได้นะ แม่น
เลาะเบิ่งบรรยากาศ ขายตำทางนี้กะ ขายหมดทุกอย่าง แนวที่กินได้ในหนองปลานี่นะ เป็นไงบัดนี้ เป็นจังไดบัดนี้ โอ้ย คักขนาดเลย จังมาม่วน เข้ามานี่ละม่วนขนาดเลย บ่อยากไปเฉยเลย ไป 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 เลาะทางนี้แล้วก็โค้งไปพุ้น พากันเลาะก่อน FC เลย
ถ้าบ่เจอสาวยู้ก็บ่ฮู้ว่ามี
<laughs>
ภาพป่า
มาเจอกันอยู่กลางทาง บรรยากาศ ตอนนี้เขาขึ้นหนองจนยังหมดแล้ว เอ้ย มาเช้านี้กำลัง แต่ยังมีหลายอยู่ เขาขึ้นไปกินข้าวพากันเมือ เมื่อกี้กำเลยมื้อเช้านี่ มาบ้านนี้ล่ะ คนล้นหนอง
คนล้นหนองเลย
บ้านนี้เขาเมื่อล่ะ
สบายดีเมื่อแล้วบ่
<laughs>
เมื่อแล้ว
ผู้ได้หลายได้น้อย
แต่เจ้าก็พากันขึ้น
มาปลานินอยู่บ่คลองตัวนี้นี่ โอ้อย่าประมาณปลานิน
มองตัดไปทางนี้ตัดไปนั่น เซ็ตนั่นแหละ
ใช่มองบ่บัดนี้
บ่ว่ามือแรง
เออแม่นล่ะข้างอีหลีแหละ
มือแรงแล้วใส่มันขึ้นแหละ
ปลางอมันขึ้นเลยมันมุดตุ่มปลาได้หลายเลย
มันมุดจมว่ะ
โอ้อันนี้มารอบนี้เขาอันนั้นแหละ
จักแล้วข้าก็ปิดน้ำคลองไปเลยยังได้
โอ้อันนี้ก็ปิดเนาะก็เลยได้มาผ้าปลา
ปิดแล้ว จึงผ้าได้
น้ำขัวบอนเขาเข้ามาฮะมันยูขึ้นมา
ก็น้ำมันก็เต็มมาแล้วนี่
เขาปิดเดี๋ยวปีนี้เขาปิด
ก็ปิดก็น้ำคลองเลยจ้ะ ปิดน้ำคลองแล้วมันก็ได้เลย จึงผ้าได้ ปิดน้ำ
ตัวใหญ่ใช่ละ
ฮะปลาเออตุ้ยอึ้งลึงอยู่ไปอ้อทรงชีแซบ
ตัวใหญ่เนาะ มีปลาอย่างนี้นี่
ปลาคอปลานิน
โอ้ปลานินปลาขาว
แต่ว่ามันตัวน้อยเนาะปลาก้า
เบิ่งนู่นปลานิลน่ะไผก็ได้ปลานิลมื้อนี้ฮะ
ปลากา อันนี้ขนาดเพิ่น
มีแต่คนได้ปลานิลเจ้าซ่อนบ่ซ่อนตามแคบนี่หรอวะ
ซ่อนเอาเพิ่นยังได้ปลานินก็มีนะพี่น้องนี่
ปลาก้า
เอาไปเบิ่งนอกเบิ่งนอกนี่
มันงอมันอันนั้นมันเข้าอันนั้นดิ
โอ้นี่ปลาคอใหญ่ก็มีอยู่
นี่
มันเข้าอันนั้นเนาะมันเข้าเรือเขาอยู่
บ่น่าเชื่อนะว่าอันนี้ซ่อนนี่แค่ซ่อนเอาได้นี่พี่น้องยังได้ปลามานี่
แค่ตอนเรายังได้ปลาใหญ่นำ
แสดงว่าปลาหลายเติบเนาะ
นั่นล่ะบ่ เก้นควงแห่กับ ตึกกระดุงแห่งตัวใหญ่
อันเจ้ามาแต่ทบ้านไหนเจ้านี่
มาแต่ท่าแขก
มาแต่ตะแคก
ทาแขกกูนะ
เขาเดินทางมาไกลได้
อ๋อ
จ้ะ
อ๋อ
มาแต่เช้าๆเลยเนาะ
บ้านพีนบ่ อ๋อบ้านพีนอยู่มอง
มาแต่บ้านพี่พุ่นนะ
แถวโรงงานน่ะนะแถวทำแอนน่ะ
บ้านสาว นั่นที่เข้าไปงาน
บ่อนที่
หน้าโรงงานซีมังอะนะ
บ่อนหานเขาเปียกหาน้องก้าวบ้านนั่นล่ะ
ไอ้เฮือนอย่างที่เรา
เพื่อนยังนะ
อันนี้ตะคอยเลยมามันจะมีปั๊มน้ำมันนี่เลยมาเลยนะ
นุชมันหมู่เจ้าบ้านพีนน่ะ
หมู่ที่ค่อยก็อยู่หันบ้านพี่คนนึงไปกินงานวันเกิดเขาวังเดือนปลายนั่นนะ
บ้านพีนเด้ เดี๋ยวมันเกิดอ่ะ
อยู่บ้านพี่เฮือนเขาอยู่หน้าโรงงานซีมังอ่ะ
อันนี้อยู่หน้าปั๊มน้ำมัน
โอ้
น้ำมันตัวทึ่งนะเลยขึ้นมาหน่อยหนึ่งเลยนะ
อ๋อไก่ได้นี่
เออ
มาไก่ได้นี่
ไกลอยู่ โอ้บางคนอยู่แต่ในตัวเมืองมันก็มี
ไอ้เจ้าหุงข้าวมาแต่สิ
ซื้อนุชแต่เด้หมู่ตอน
ใดนี่
เขาแจ้งลงพ่อลงเพจอีกกระทึกเด้
นั้นน่ะ
บ่
สาวนุช
เขาบอกว่าเขาซื้อปีเข้า
ร้านเจ้าบ่เออนั่นแหละ
บ้านพีนมั่งอัน
มาแต่บ้านพี่พี่น้อง
เออนั่นแหละ ไก่ชอทำแอนนั่นแหละ
แม่ได้อยู่บ่ ได้อยู่ทำอะไร บ่
<laughs>
สะดุ้งบ่เจ้าบ่ สะดุ้งกับเขิง ก็เจ้าเก็บเงินเขาอยู่บ่หรือแนวใด
เก็บเงินไหน
บ่
คือกระด้งเคิงนี่แหละบ่ได้เก็บนี่ เก็บบ่10บ่ เออ
ไผ่มีทางกระดุ้ง
กระดุงเช้าเนาะ
เพิ่นมาตอนหลังก็บ่ได้เสียเพิ่นอย่าลงแล้ว
แม่นล่ะ
เขาเจ้าเมื่อแล้ว
บ่ ฮอตแบบหลังจากที่เขามาแล้วเขาลงแล้วเขาก็ปิดด้านนะน้องก้าว
เจ้าเอิกอา
เออเขาเออแล้วเขาก็ปิดด้านน่ะบัดนี้ผู้มาตามหลังกับผู้เดียวลงเลย เป็นอันนั้น หนาวเนาะ <laughs> คนขึ้นหมดแล้วได้นี่เลยจะน่าจะไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆหลายบ่อนเนาะ FC ตอนนี้ก็มีแต่คนพากันกินข้าวกินน้ำแล้วขึ้นมาจากหนอง FC ฮะ เอาพี่เอกแล้วออกมาพี่เอกบ่ได้เข้าน้ำเดียววะ แล้วคนละโล2 โลพุ่นละเนาะ <laughs> พักแล้วพักแล้ว มาแต่เช้าพุ่นบ่ คนเมื่อลายเลยเด้เนาะ ไปกะมาเอาปลาแล้วก็เมื่อ ไปเลาะต่อ โอ้ยมานี่ก็มาวัดพี่ บรรยากาศ แคมนองหลังจาก เขาเจ้าขึ้นมาแต่หาปลาเขาเจ้าก็พากันกินข้าวกินน้ำจังซี่ โอ้ฮอดพุ่นเลย ปิ้งปูปิ้งปลา ตอนนี้เขายังจอบเอาปลาใหญ่อยู่ทางนี้ ปลาตัว ได้ปลาลายแท้ ปลานิลก็ได้เนาะ กระดุงบ่
กระดุง
เออ
โอ้
คุณปลานิลส่วนหลายมีปลานิลหมดทุกคนไผก็ได้ปลานิลบางคนตัวบ่ใหญ่ เบิ่งปลานิลนี่
ปลากระเดิด
ปลากระเดิดก็มี
มีลายปลาอยู่ด้วยนี่ครับ อันนี้ไซส์อย่างนะเอาเนี่ย
กระดุง
กระดุงบ่
สะดุ้งเออเดี๋ยว
โอ้กระดุงยกเอา
กระดุงยกเอา
โอ้เราตีใส่ไม้เลยพร้อมสังหารเลย
เออ โอ้เรียบร้อยเลยเกียมเอาเครื่องขึ้นใส่รถไถเลยเกียมพร้อมกลับบ้านเลย ปลาตัวใหญ่แท้ แห้งเต็กตัวนี้พี่แห้งตัวใหญ่ พี่มาเบิ่งปลาตัวใหญ่ ปอ ซ้ำกับเลือกเอาเลยใช้บิ๊ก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  ปลาขอจับหน่อยเด้อ โอ้โห เกือบโลพูนอันนี้ฮะสุดยอดสุดยอด ตึกกระดุง แห่บ่ ค่ะเดี๋ยวคั่วแห้งเมื่อเลยเมื่อแล้วก็เอื้อบเรียบร้อย
ป่าเจ้ากับปลานิ่มใหญ่ขนาดเลย
อ๋อ โซลามีแต่ปลานิลเนาะ
ปลานิ่ม
อายบ่จะเข้ากองเอากุบอัดกุบไว้เลอะทางนะ
เอาเฮ็ดหยังนี่เราคั่วปลาบ่
คั่วปลา มาทางเดยโยมราช เออใกล้ๆเฮานี่บ้านเจ้าของ เจ้าถิ่นก็เลยฮู้จักวิธีเอาปลาให้เด้อจังสิได้ปลาใหญ่ว่าซั่น
พูดเก็บพูดขี้มันออก
คัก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  อันนี้แหละเขาเจาะเอาปลาใหญ่ปลามันงอมเขาก็ดึกแห่ใส่ เขาก็ดึกแห่ใช่เลย อ๋อตัว
อันนี้อีกฝั่งนึง เอาอีกฝั่งนึง
บางคนก็ยังย่อกระดุงอยู่บางคนก็
ส่วนมากตอนนี้ถ้าที่ได้หลายก็คือคนนั้นวัดแห่เนาะ
แม่นปลามันงอมปลาใหญ่แล้วเขาก็จะ
ได้ปลาใหญ่แต่ถ้าปลาน้อยเนี่ยสะดุ้ง
ตัวใดมันบอนขึ้นมาเขาก็ดึกแหว่านใส่แล้วก็ได้เรียบร้อย บ๊ายบายคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ